รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศนำเสนอข่าวสารต่างๆต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้เช่นเคยคุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงภาคประชาชนนะครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณีความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมต่างๆและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะมีการลงพื้นที่นำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอและบอกข้อมูลข่าวสารต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ พลเรือเอกลือชัย รุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานเปิดกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาณบริเวณหาดเตยงามหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่ 2ภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบรมวงศานุวงศ์และเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลกองทัพเรือในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกปะการังจำนวน 90 ต้นการปล่อยปลาทะเลจำนวน 918 ตัวการปล่อยเต่าทะเลจำนวน 18 ตัวการเก็บขยะในทะเลและการเก็บขยะบริเวณชายหาดเตยงามสำหรับกิจกรรมรักปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลครั้งที่ 2 เป็นกิจกรรมที่รณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั่วไปได้ร่วมกันรักทรัพยากรธรรมชาติชายฝั่งและในทะเลให้เกิดความสะอาดปราศจากขยะถุงพลาสติกซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลเพื่อลดการสูญเสียของสัตว์ทะเลหายากหรือใกล้สูญพันธุ์
เป็นแหล่งหลบภัยนะครับรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าทะเลก็แล้วแต่ ในพระดำรินะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
นายทีฆาวุฒิศรีบุรินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารบกธรณีจังหวัดกระบี่ได้รับรายงานจากนายจำเป็นผอมภักดีหัวหน้าหน่วยพิทักษ์หมู่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติธารบกธรณีหมู่ที่ 3 บ้านท่าเลนตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ ว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ออกเดินตรวจความเรียบร้อยตามแนวชายหาดของเกาะห้องได้พบฝูงฉลามหูดำฝูงใหญ่จำนวน 30 ตัวหลังจากทะเลอันดามันของน่านน้ำจังหวัดกระบี่สภาพอากาศปลอดโปร่งไม่มีฝนตกมาทำให้ท้องทะเลไม่มีคลื่นลมแรงนับว่าเป็นการสร้างความฮือฮาและความตื่นเต้นและความฮือฮาให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากนานๆครั้งจะมีฝูงฉลามหูดำจำนวนมากเข้ามาหากินลูกปลาเล็กๆถึงหน้าชายหาดเกาะห้องซึ่งมีระดับน้ำตื้นเพียง 30 เซนติเมตรโดยฉลามหูดำแต่ละตัวมีความยาวตั้งแต่ 50 เซนติเมตรถึง 1.50 เมตรโดยนายทีคาวุฒิศรีบุรินทร์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติธารบกธรณีจังหวัดกระบี่กล่าวว่าฝูงฉลามหูดำฝูงนี้เข้ามาหากินชายหาดเกาะห้องนานหลายชั่วโมงหลังจากปิดในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถือว่าช่วงนั้นได้มีการฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อมใต้ทะเลและบนบกให้กลับมาอุดมสมบูรณ์จนทำให้สัตว์น้ำหายากและใกล้สูญพันธุ์หวนกลับคืนสู่ถิ่นเดิมและหลังจากที่เปิดให้มีการท่องเที่ยวถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฉลามหูดำเข้ามาหากินอีกครั้ง ที่ห้องประชุมอาคารวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นพสิทธิ์จักรพิทักษ์คณบดีวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศาสตราจารย์ดร.สาครพรประเสริฐคณบดีคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญตวนแก้วปินตานักวิจัยโครงการพอดีๆคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดประชุมสรุปผลการดำเนินงานนวัตกรรมสังคมรูปแบบใหม่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กิจกรรมต้นแบบระบบเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการระบาดของโควิด -19 สำหรับนิคมอุตสาหกรรมสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ลำพูน 2019 ภายใต้โครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระยะที่ 2 นอกจากนี้ยังมีการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันภายในกลุ่มทำให้เกิดการเรียนรู้แนวทางปฏิบัติตนการป้องกันและแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ดีอีกด้วยซึ่งผลสำเร็จของโครงการนี้เชื่อว่าจะนำไปสู่แนวทางการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดได้อย่างเหมาะสมรวดเร็ว ที่สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 จังหวัดนครนายก นายจรูญชูลาภ อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่ประธานคณะกรรมการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนา สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 พร้อมมอบโล่สถานศึกษาที่มีการบริหารดีเด่น มอบโล่อาจารย์ผู้สอนดีเด่น และมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษา ระดับปริญญาตรี โดยมีนายสิริจันทร์บำรุง ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 กล่าวรายงาน ความเป็นมาและการดำเนินงาน ของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 ด้วยสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 ได้จัดตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงเรื่องการรวมสถานศึกษาจำนวน 10 แห่ง เป็นสถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา วิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา วิทยาลัยเทคนิคจุฬาภรณ์ลาดขวาง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีฉะเชิงเทรา วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก วิทยาลัยการอาชีพนครนายก วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี วิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีน และวิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว สถาบันได้ดำเนินการครบรอบ 7 ปี สถาบันจึงได้มีการจัดวันคล้ายวันสถาปนา การอาชีวศึกษาภาคกลาง 3 ขึ้นทุกปี ที่อาคารสวัสดิการกีฬา สนามบุญญจินดา ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร พลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญ ประธานกรรมการบริหารกีฬาตำรวจประเภทมวย ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกีฬาตำรวจครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 โดยมีดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงศ์พิพัฒน์ ประธานที่ปรึกษากีฬามวยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดร.อภินันท์ เหลืองที่พัฒสอนที่ปรึกษา นางอนัญญาเผือกพิพัฒน์ที่ปรึกษา นายสมชายต้อยปานที่ปรึกษา พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารกีฬาตำรวจประเภทมวย ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยการจัดเงินกองทุนเพื่อใช้ในการบริหารกีฬาตำรวจประเภทมวย ได้คณะกรรมการและผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันช่วยกันบริจาคประกอบด้วย 1. ดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์บริจาค 100,000 บาท 2. คุณพรชัย มุ่งเจริญพรบริจาค 50,000 บาท 3. คุณบุญเสริม เม่งสิริบริจาค 50,000 บาท 4. คุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์บริจาค 50,000 บาท 5. นายจินนะนิ่มนวล บริจาค 30,000 บาท 6. ดร.อภินันท์เหลืองพิพัฒน์สอน บริจาค 10,000 บาท 7. คุณวรรัตน์ศิลป์ประสิทธิ์กุลบริจาค 10,000 บาท 8. คุณประสิทธิ์แก้วเกตบริจาค 10,000 บาท 9. คุณวรเดชป้อมนิราชบริจาค 10,000 บาท 10. คุณปิยวัฒน์บุญมาบริจาค 10,000 บาท 11. คุณโกมินอัมภัยบริจาค 10,000 บาท 12. คุณวรพจน์ศรีนอมน้อมบริจาค 5,000 บาท 13. คุณบุญส่งศรีนอมน้อมบริจาค 5,000 บาท 14. คุณสุชาติแสงเดือนบริจาค 5,000 บาท 15. คุณสมชายพันเตี้ยบริจาค 5,000 บาท รวมเป็นเงินกองทุนตั้งต้นจำนวน 360,000 บาท หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมประธานและคณะกรรมการบริหารกีฬาตำรวจประเภทมวยได้ร่วมกันบันทึกภาพเพื่อเป็นเกียรติในการประชุมในครั้งนี้อีกด้วย
พอมาไม่ต้องไปจัด ไม่สะดวก
ที่ห้องประชุมลีลาวดีองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ดร.บังออนวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี เชิญหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาและสื่อมวลชนในจังหวัดปราจีนบุรี เข้าร่วมประชุมชี้แจงการวางหลักเกณฑ์การใช้สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ที่ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมแก้ไข ให้เป็นสนามกีฬาที่ทันสมัย สามารถรองรับการแข่งขันกีฬาในระดับชาติ ด้วยการปรับปรุงลู่วิ่งเป็น 8 ลู่วิ่งและปูพื้นด้วยยางสังเคราะห์สีแดง รวมถึงการปลูกหญ้าจริงในสนามแข่งฟุตบอล ซึ่งมีคุณภาพดีกว่าพื้นหญ้าเทียม นอกจากนั้นยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารภายในสนาม เพื่อให้ทันสมัยและใช้สอยให้เกิดประโยชน์เต็มที่ พร้อมทั้งมีการปรับแสงสว่างภายใน เพื่อให้การแข่งขันสามารถเป็นไปอย่างต่อเนื่องภายหลังจากการชี้แจงข้อบังคับหรือกติกาในการขอใช้สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว ดร.บังออนวิลาวัลย์ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงการชี้แจงในวันนี้ว่าขอบคุณผู้เข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะสื่อมวลชนซึ่งนับเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมนำไปปฏิบัติและแก้ไขในส่วนที่บกพร่องส่วนวันและเวลาที่จะเปิดสนามให้ใช้ได้เมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งแต่คาดว่าน่าจะไม่เกินเดือน2เดือนนี้
จะเรียนนะคะวันนี้ประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อวางมาตรฐานตามกฎระเบียบของกฎหมาย แล้วก็สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายซึ่งท่านผู้สื่อข่าวก็นั่งอยู่ด้วยถือว่าเป็นการแนะนำส่งเสริมที่ดีมากนะคะ เสร็จแล้วเราพร้อมเพื่อจะเตรียมการแล้วก็จะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้ทราบ
ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเบตง ตำบลยะรม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วประเทศได้ใช้ช่วงเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ มาเที่ยวสถาปัตยกรรมของอาคารท่าอากาศยานนานาชาติเบตงที่ตกแต่งด้วยไม้ไผ่ สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่น ซึ่งคำว่าเบตงหรือบือตง เป็นภาษาถิ่นมาลายู แปลว่าไม้ไผ่ กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอเบตง โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลนักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเข้มงวด มีการแลกบัตรประจำตัวประชาชน ลงทะเบียนการเข้าชมพร้อมให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขป้องกันโควิด -19 นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดปัตตานีบอกว่าดีใจมากที่อำเภอเบตง มีท่าอากาศยานเบตงและเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความงามของอาคารสนามบินเบตง ได้ถ่ายรูปเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอเบตง ตนเองเมื่อถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็จะนำไปโปรโมทลงทางโซเชียลมีเดียด้านนางดวงพรสุวรรณมณีผู้อำนวยการท่าอากาศยานนราธิวาสปฏิบัติงานในฐานะผู้อำนวยการท่าอากาศยานเบตงเปิดเผยว่า ท่าอากาศยานนานาชาติเบตงได้เปิดให้พี่น้องชาวเบตงและนักท่องเที่ยวชาวไทยมาถ่ายรูปเที่ยวชมสถาปัตยกรรมด้านอาคารท่าอากาศยานนานาชาติเบตงถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวเบตงที่รอคอยมานานที่อยากจะมีสนามบินในพื้นที่เพื่อเพิ่มช่องทางในการเดินทางมากยิ่งขึ้นเพราะสนามบินเบตงเป็นของทุกคนและเสมือนเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สำนักสงฆ์ช่องพิกุลหมู่ที่ 1 ตำบลวัดโซนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาว่าที่ร้อยตรีไกลธนูแก้วธนงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาชาวบ้านในพื้นที่บ้านสามบ่อตำบลวังสนและพื้นที่ใกล้เคียงร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่คือประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์ประจำปี 2563 โดยมีชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านมาร่วมพิธีลอยแพสะเดาะเคราะห์เป็นจำนวนมากเนื่องจากชาวบ้านที่นี่มีความเชื่อว่าเป็นการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปลอยกับแพฝากไปกับพระแม่คงคารวมถึงเป็นการขอขมาพระแม่คงคาและช่วยปกป้องคุ้มครองชาวประมงให้มีโชคลาภจับปลาได้ตลอดทั้งปีสำหรับประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์ชาวบ้านที่นี่ยึดถือเอาวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 8 ก่อนวันเข้าพรรษา 2-3 วันของทุกปีแต่เนื่องจากปีนี้เกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 จึงเลื่อนมาจัดในวันนี้ซึ่งงานประเพณีลอยแพนั้นได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านที่ต้องอาศัยทรัพยากรในทะเลเป็นที่ทำมาหากินตามรอยบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนและยังเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์ความสามัคคีของคนในชุมชนได้เป็นอย่างดี ที่สวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ให้การต้อนรับนายพรสถิตนฤนาถวณิชประธานกลุ่มสยามโลตัสพร้อมคณะและซุปเปอร์คาร์โลตัสกว่า 30 คันหลังได้มีการจัดกิจกรรมตะลุยเที่ยววันหยุดเยี่ยมสวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้ร่วมขับรถนำคณะสยามโลตัส ก่อนที่จะมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและนำคณะทั้งหมดเดินผ่านเข้าสู่จุดคัดกรองเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิตามนโยบายของทางภาครัฐตามมาตรการรักษาความปลอดภัยและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ใช้บริการจากนั้นได้พาคณะเข้าเยี่ยมชมบรรดารถแปลกและรถคลาสสิกต่างๆกว่า 90 คันที่สวนนงนุชพัทยาได้สะสมไว้และนำมาจัดแสดงไว้ให้ประชาชนได้มีโอกาสชมรถยนต์รูปทรงแปลกตาและหาชมได้ยากจากทศวรรษต่างๆนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในปัจจุบันถือได้ว่ามีบรรยากาศที่ไม่คึกคักมากนักหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นสวนนงนุชพัทยาจึงเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยผ่านแนวคิดไทยเที่ยวไทยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และยังเป็นการสร้างสีสันการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วย
ไทยเที่ยวไทยนะครับ เงินจะได้สะพัดไปถึงรากหญ้าและทุกคนนะครับจริงก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับที่มีกำลังที่จะเที่ยวได้ ก็อยากให้เที่ยวแล้วก็ช่วยกันใช้เงินนะครับ เพื่อที่จะได้เศรษฐกิจของเราเนี่ยกลับมาปกติให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็เป็นกลุ่มชมรมรถสยามโลตัสนะฮะเป็นรถโลตัสก็ ชวนกันมาเยี่ยม ชมและมาเที่ยวที่สวนนงนุชซึ่ง จริงๆแล้วผมว่าหลายท่าน ไม่เคยมานานแล้วอาจจะเคยมาแต่ไม่ได้มานานแล้วแล้วในนี้มีอะไรให้ดูเยอะ ครับประทับใจ แล้วก็จริงๆแล้วผมว่า ไม่แพง นะครับแล้วทาง คุณกำพลซึ่งเป็นประธานสวนนงนุชเนี่ยก็มีโปรแกรมสนับสนุน คนไทยอยู่แล้วนะครับ กิจกรรมในนี้เยอะแยะครับทั้งวันเนี่ยไม่หมดเลย แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ท่านเพิ่งพูดว่า ไทยเที่ยวไทยเนี่ย ตอนนี้ ได้มารู้มาดูมาเห็นมาสนุก มาเป็นครอบครัว แล้วก็มาใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆในราคาที่ไม่แพง ก็ถือว่าเป็นการ support ช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน กลุ่มสยามโลตัสเราก็เลยมาชมกันแล้วก็ในอนาคตก็จะชวนชมรมอื่นๆชวนคนเข้ามาเที่ยวซึ่งจริงๆสวนนงนุชนี่เป็น1 ใน 10 ซึ่งที่สุดในโลกฝรั่งเนี่ยเขารู้เขาอยากจะมาของเราอยู่ที่บ้านเราแท้ๆเนี่ย
ส่วน ที่สุดในโลก
มันน่าจะเป็นโอกาสที่เราจะมาเยี่ยมชม มีทั้งที่พักมีอาหารมีทุกอย่างครบหมด
ที่ท่าชัยยุทธศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะให้การต้อนรับ นายจรัญธาดากันนสูตร องคมนตรี ประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน1 ล้านตัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีนายมีศักดิ์ภักดีคง อธิบดีกรมประมงเป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยความร่วมมือของกรมประมงร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีภายใต้โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 39.5 ล้านตัวใน 77 จังหวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารนำข่าวสารต่างๆมานำเสนอต่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับ ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ครับ และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรายการของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเรา ลงพื้นที่ทำข่าวดีๆ เพื่อมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ